ไข่มีประโยชน์ต่อร่างกาย บ่ได้กิน บายซื่อๆก็มีแฮง สวัสดีพี่น้อง ไข่เรื่องง่ายๆแต่ไม่ง่าย วิธีทำไข่ยางมะตูมสูตรคนหัวหงอก Channel ครับ ต้มน้ำมันร้อนพี่น้อง เอาไข่ลงไป พอให้มันท่วม ตั้งเวลา 5 นาที 5 นาทีเราเอาขึ้นมาพี่น้อง ปิดแก๊ส เทน้ำออก เปิดน้ำ แช่น้ำเย็น เอาไข่มาแช่น้ำเย็น เรามาลุ้นกันว่า มันสิเป็นไข่ยางมะตูมบ่พี่น้อง ต้มไข่5 นาทีมันสิเป็นยางมะตูมบ่น้อ ลุ้นซอยข่อยได้เด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง ปอกได้หน่วยหนึ่ง หน่วยสองพี่น้องลุ้นกัน เรื่องง่ายๆแต่ไม่ง่ายพี่น้อง 5 นาที สงสัยบ่พอเลยพี่น้อง
ฉีกปากนะ
แมว 5 นาทีพี่น้อง ต้มไข่ 5 นาทีเป็นยางมะตูมบ่พี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ เดี๋ยวเอาใหม่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไปละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ว่าสิได้ยางมะตูม สงสัยมันสิเป็นยางมะตอยแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ